สวัสดีครับ วันนี้เราอยู่ในเกม Genshin Impact วันนี้เราก็จะมาสุ่มกาชาใน patch อ่า ห้าจุดสี่ กันนะ ที่มีเทพไฟกับอ่าตัวละครคุณยายมานะที่เป็นตัวละครใหม่เนาะก็ของ patch นี้ patch นี้ก็อัปเดตวันที่หนึ่งเดือนหนึ่งของ สองพันยี่สิบห้า เลยนะ ก็ Happy New Year ด้วยสำหรับปีใหม่นะ ทุกๆคนขอให้แบบอ่าสมหวังนะ แล้วก็เป็นปีที่ดีนะสำหรับปีนี้ป่ะเดี๋ยวเราปีนี้เราไปขอไปดูแบบอีวงอีเวนต์หน่อยว่าเป็นยังไงบ้างนะสำหรับอัปเดตมาใหม่ patch นี้ นี่ก็เป็นตัวละครใหม่สองตัวเนาะเป็นเทพไฟกับคุณยายนะ นี่ก็เดี๋ยวเราไปเปิดกันผมจะเปิดตัวละครของคุณยายนะแต่เทพไฟผมเอาไว้ก่อนเลยเพราะผมชอบตัวละครนี้มากกว่านะ ก็ตามนั้นเดี๋ยวขอดูวงอีเวนต์ก่อนมีอะไรใหม่เนี่ยผมเพิ่งแบบอัปเดตสดๆร้อนๆเข้ามาเลยนะ เดี๋ยวค่อยไปเล่นโน้ตเพิ่งโน้ตเนื้อลงเนื้อเรื่องนะเดี๋ยวค่อยไปตามโอเคเดี๋ยวเราไปเปิดกาชาก่อนดีกว่าก็มาด้วยกันสำหรับพวกอีวงอีเวนต์นะ ค่อยไปเคลียร์อีกทีนึง อ่าวันนี้เราเตรียมมาเพชรมาไว้หมื่นหนึ่งกับอีกยี่สิบห้าโลนะป่ะเดี๋ยวเราไปลุยกัน ไหนขอดูอาวุธหน่อยสิ อาวุธรอบนี้เหรอผมไม่รู้ว่าจะเปิดอาวุธหรือเปล่านะขอดูตัวละครก่อนถ้าตัวละครแบบ อ่าไม่หลุด rate ก็อาจจะ เปิดอาวุธหรืออาจจะคิดเปิดคิดว่าจะเปิดธาตุไฟแล้วกันเอ้ยไม่ใช่ธาตุไฟเทพไฟ ป่ะเดี๋ยวเราไป อ่าสุ่มกันเลยดีกว่าเดี๋ยวแต่ก่อนสุ่มเราขอดูประวัติก่อน สุ่มไปกี่ทีแล้วเนี่ย อ่าอุ้ยมันเลื่อนยังไงเนี่ยอ๋อจำวิธีเลื่อนไม่ได้แล้วร้อนหมดแล้ว หนึ่งหน้าสองหน้าสามหน้าสี่หน้า ประมาณสิบห้าโลเหรอใช่ประมาณสิบห้าโลนะที่เราเปิดไป โอเคจองไว้สิบห้า ไปแล้วเราซัดโลที่ยี่สิบเราเลยไปลุย เฮ้ยม่วงไปก่อนนะ แล้วเป็นโอ้โหเป็นหนังสือไม่ใช่ตัวละครด้วยโหหนักนะนี้ เรียนน้องออกพวกเบนเน็ตมาก็ได้ไปมันพวกมันอ่า ซี หกแล้วเนาะอย่างน้อยมันอ่า drop มาเอามาแลกลูกกงลูกแก้วเปิดต่อได้อะไรเงี้ยก็แบบน่าจะดีว่ะไปลุยกันต่อโลที่สามสิบ สามห้าด้วย โทษสามห้ายังม่วงอยู่ไม่เป็นไรไม่เป็นไร วิ่งในดองเดียวหน้าไอ้ดองเดียวหน้ายังยังซีไม่ครบนะก็โอเคอยู่เราได้ซีมาก็แบบเฟี้ยวอยู่อะ ไปลุยต่อที่โลที่สี่สิบ ห้าลุย อ่าหน้ายังไม่ออกนะสี่สิบห้าไม่มีแสงนะ อุ้ยได้ดาบอีกแล้วไม่ได้ตัวละครอ่ะโห ไม่ได้ตัวละครไม่เอาไม่เอาพวกอาวุธดิ โลที่ห้าสิบห้าลุย มา อืมห้าสิบห้าเขายังม่วงนะยังยังไม่มานะ ยังไม่มีอะไรทั้งนั้น อ่ะโลที่หกสิบห้าไกลละไกลละไกลการันตีแล้ว มาไหม อุ้ยหกสิบห้ายังไม่ออก อุ้ยทำไมไม่ได้แต่อาวุธอ่ะไม่ได้ตัวละครเลย โอเค roll ที่เจ็ดสิบห้า roll นี้คิดว่าน่าจะออกนะคิดว่านะ ไปลุย ออกไหม โอเคมาแล้วมาแล้วมาแล้วอย่าหลุด rate นะอย่าหลุด rate อย่าหลุด rate นะคุณยายอยากได้มากเลยอุ้ยมาเลยเบนเนตตัวแรกยังไง ตกใจหมดเลยเมื่อกี้ อุ้ยขอร้องอย่าหลุด rate นะอุ้ยใจเต้นตุบๆอุ้ยยังไม่ออก เฮ้ยยัง ยังอีกเหรอ อุ้ยตัวสุดท้ายปะเนี่ย อุ้ยยัง
ต้องมีอะไรผิดพลาดตรงไหนไม่เข้าใจเลยสักครั้งไอ้ที่เขาทำฉันนั้นก็ทำแต่ทำและไม่เคยสมหวัง
โอ้โหได้โมนามา โอ้โหหลุด rate โมนามาเฉยเลยดูดิ โอ้หนักแล้ว เอ้ยอยากได้ตัวละครน้ำแข็งไม่ใช่ตัวละครน้ำโอ้โห โอ้เศร้าเลยว่ะหลุด rate โอเคเดี๋ยวเราเปิดเปิดให้หมดแล้วกันนะเปิดเนี่ยเพชรให้หมดเผื่อแบบ ฟุกองฟุกออกอะไรเงี้ยไวๆอย่างเงี้ย แบบ roll นี่ออกเลยอย่างเงี้ยมีไหม เอ๊ไม่มี โอ้โหเปิดมาแล้วก็หลุด rate โอ้ยได้น้องสองโลลิ โอ้เปิดไอ้หลุด rate ตั้งแต่ต้นปีเลยอ่ะดวงไม่ดีเลยอ่ะ ปีนี้ดวงไม่ดีปะเนี่ยโอ้โหเศร้าเลย โอ้โหโลยี่สิบยังไม่ออก นี่คือออกตัวสุดท้ายเลยนะเมื่อกี้โอ้โหอย่างเศร้า ไปโลที่สามสิบ ไป โอ้โหโลที่สามสิบไม่มีอะไรเลย อุ้ยใส่ปีนี้จะเจ๊งต้นปีเจ๊งต้นปีอะไรอย่างนี้ อ๋อแลกได้กี่อันเอ่ย เก้าอันหกสิบพอดีมาได้อีก โลที่สี่สิบไป ลุย โอ้ยมาแล้วโอเค ดูได้แล้วกันนะ เดี๋ยวเราก็ออกให้เว้ย นี่คือแบบเราไม่ต้องลุ้นเลยละเพราะมันการันตีเนาะ ลุ้นแค่แบบมันจะออกสองตัวให้เปล่าแต่ก็ไม่มีทางหรอกผมก็เล่นตั้งแต่เกนชินตั้งแต่เกมเปิดผมไม่เคยได้แบบห้าดาวสองตัวเลย ไม่ได้เดี๋ยวอุ้ยเอาตัวสุดท้ายเนี่ยเย่เราได้คุณยายมาละ
シトラリは
นี่
命の
ชิลาชิลาลีเหรอชื่อผมเรียกว่าคุณยายอะ
例の道を見てあげる。
<laughs> ไม่รู้ว่าอ่านถูกป่ะนะชิลาลีผมเรียกว่าคุณยายนะตามเรื่องน่ารักดีคุณยายเขาน่ารักกันเขาเลยเปิดนะจริง คนอื่นเขาอาจจะเปิดแบบเทพฟงเทพไฟนะผมนี่ผมชอบตัวละครตัวนี้นะก็คือแบบ แบบเล่นในเรื่องแล้วแบบชอบอะก็เคยแบบอยากจะเปิดเอ๊ะวันนี้เราก็ได้มาแล้วนะชิลาลีเดี๋ยวเราขอเอามายืนแอ๊กๆเลย ค่อนข้าง น่ารักนะสำหรับตัวละครตัวนี้ เอามาแทนเยลาก็แล้วกันมีไหนเอ่ยอันนี้มาแล้ว
もちろん、手伝ってあげる。
มาพร้อมกับโมนา เรียกว่าอะไรโมนา โมนาสีเท่าไหร่ไม่รู้อะนี่คุณยาย ผมเรียกเขาก่อนลูกกิ้งไม่ค่อยดีลูกกิ้งมาไม่ค่อยดี นี่เป็นไงโอ้ตัวละครจะน่ารักดูดิ
働きなさい。
โอ้โห skill อ้อโคตรเท่ ขอดูอันโมนามันสีเท่าไหร่เนี่ย โอ้ย เลดโมนามาเชยโอ้โห ซีหนึ่งด้วย อัพเลยละกันอ่ะเนี่ยเดี๋ยวเอาไปเล่นกับโมนาทีมอะไรนะ ทีมโฟเซนเนี่ยโมนา Kazuha เนี่ยเราดูเดี๋ยวลองเล่นทีมโฟส่งโฟเซนดูขอไล่อัพทุกทรงทุกซีก่อน อ่า ดิโอนา อู้ดิโอนาซีหกพอดีเป๊ะโอเคนะไม่แย่ ก็ได้ดิโอนา แล้วก็ไอชงหยุนนี่มาทำไมเนี่ย ได้ปะเนี่ยไม่ใช่ตู้พี่ไม่ใช่เหรอ <laughs> ได้ไม่ใช่ก็ประมาณนี้นะสำหรับตัวละครเดี๋ยวผมก็เดี๋ยว ต้องไปปงไปปั้นแล้วจะเอามาลง abyss ให้ดูกันดีกว่านะเดี๋ยวเอา เนี่ยเดี๋ยวพาแบบคุณยายไปลงอาบง abyss เดี๋ยวขอปั้นตัวละครทำแบบ quest เรื่องอะไรก่อนนะเดี๋ยว เดี๋ยวมีให้ดูแน่นอนสำหรับคลิปอ่าลง abyss นะสำหรับอ่าตัวละคร อ่าอันนี้นะคุณยายเดี๋ยว ผมไปปั้นอะไรมาก่อนสำหรับคลิปนี้ก็ประมาณนี้แล้วกันก็มาเปิดคำถามให้ดูนะดีนะที่มันที่มันออก roll ที่สี่สิบ roll สุดท้ายให้เราอะไม่งั้นที่เจ๊งนะผมบอกให้คือแบบโอ้โหคือแบบใจหายเลยอะออกโมนาคือแบบที่จะเพชรไม่พอได้เลยต้องฟรีฟาร์มเลยเนี่ยอะไรเงี้ยก็แบบโอเคนะอย่างน้อยมันก็ได้อะถือว่าได้แล้วกันก็ถือว่าโอเคก็ประมาณนี้สำหรับอ่าคลิปวิดีโอนี้เพื่อนๆแบบเปิดได้อะไรยังไงแบบเพื่อนๆจะเปิดตัวไหนก็คอมเมนต์ไว้ด้านล่างนะสำหรับคลิปวิดีโอนี้ก็ต้องขอตัวลาไปก่อน เพื่อนๆแบบชอบอ่าคุณยายหรือว่าเทพไฟมากกว่าก็คอมเมนต์บอกกันได้นะแบบใช้ไปกี่โลในการเปิดสำหรับอ่าต้นเดือนปีนี้ก็แบบดวงดีอะไรกันไหมก็คอมเมนต์ไว้บอกหรือว่าขิงกันได้สำหรับวันนี้ผมก็ต้องขอตัวลาไปก่อนบ๊ายบาย
朝目が覚めても飲めないコーヒー、おしゃれじゃなくても別にこれで冷蔵庫開けて取り出すそうきびちゃんいいね、やっぱいいね。